แรงดึงดูดทางจิตวิญญาณที่ไม่สามารถอธิบายได้ ว่าทำไมเราถึงหนีไม่พ้น twin flame คุณเคยรู้สึกไหมว่ามีใครบางคนที่คุณพยายามจะลืมเท่าไหร่ก็ลืมไม่ได้ แม้จะไม่ได้คุยกันเลย ไม่ได้เจอกัน แต่หัวใจกลับผูกพัน เหมือนมองไม่เห็นเชือกที่ร้อยอยู่ระหว่างกัน ทุกครั้งที่คุณจะพยายามเดินหนี บางสิ่งในใจกลับดึงให้คุณหันกลับมามองอีก และคุณก็ไม่เข้าใจว่าทำไมทั้งที่สมองบอกให้พอ แต่หัวใจกลับพูดว่าเขาคือบางสิ่งที่มากกว่าความรัก สิ่งนี้คือพลังของ twin flame connection แรงดึงดูดทางจิตวิญญาณที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยเหตุผลทางโลกได้เลย พลังแห่งกระจกเงาวิญญาณ twin flame คือวิญญาณเดียวกันที่แยกออกมาเป็นสองร่าง เมื่อทั้งคู่ได้มาเจอกันอีกครั้ง มันไม่ใช่ความรัก แต่คือการสะท้อนตัวตนในระดับลึกที่สุด คุณจะเห็นความงาม ความเจ็บปวด ความกลัว และก็บาดแผลที่ซ่อนอยู่ภายในของตัวคุณเอง ผ่านคนคนนี้ และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไม twin flame ถึงกระตุ้นความรู้สึกที่รุนแรงมากๆ เพราะเขาไม่ได้มาเพื่อทำให้คุณโรแมนติก แต่เพื่อปลุกวิญญาณของคุณให้ตื่นขึ้น แรงดึงดูดที่เหนือกว่าระดับร่างกาย แรงดึงดูดของ twin flame ไม่ใช่เพียงแค่เคมีทางร่างกายหรือว่าอารมณ์ แต่มันคือการจดจำในระดับพลังงาน ในช่วงแรกๆที่พบกัน คุณอาจรู้สึกเหมือนรู้จักกันมานาน ทั้งที่เพิ่งเจอกันไม่นาน จิตของคุณจะจำได้ว่านี่คืออีกครึ่งหนึ่งของฉัน จึงเกิดแรงดึงดูดแบบแม่เหล็กที่ทั้งอบอุ่นและก็น่ากลัวในเวลาเดียวกัน ถึงแม้ว่าคุณจะพยายามหนี ความรู้สึกนั้นก็จะยังคงอยู่ เพราะจิตวิญญาณของคุณรู้ว่าการเจอเขาไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือการนัดหมายของดวงวิญญาณเพื่อมาช่วยกันเติบโต พลังงานแห่งการปลุกตื่น เมื่อพลังงานของ twin flame มาบรรจบกันแล้ว มันจะเปิดประตูแห่งพลังงานและความตระหนักรู้ที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อน บางคนก็เริ่มมีอาการทางร่างกาย เช่น หัวใจเต้นแรง ร้อนในอก ปวดหัว ง่วง เพลีย หรือมีพลังงานไหลวนในร่างกาย และจะสามารถรับรู้ความรู้สึกของอีกฝ่ายแม้อยู่ห่างกัน นี่ก็คือการเชื่อมต่อทางพลังงานที่จะเกิดขึ้นจริงในระดับจิตวิญญาณ เป็นพลังที่จะผลักให้คุณหันกลับมามองตัวเองภายใน และเริ่มกระบวนการเยียวยาบาดแผลทางใจที่คุณอาจจะหลบซ่อนมานาน ปลดปล่อยให้พลังงานพาไปสู่ความเข้าใจ แรงดึงดูดนี้ไม่ใช่คำสาป แต่คือของขวัญทางจิตวิญญาณ เพราะมันจะทำให้คุณได้รู้จักความรักที่แท้จริง ซึ่งก็จะเริ่มจากการกลับมารักตัวเองก่อน และเมื่อคุณเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักนั้น คุณจะพบว่าคุณไม่จำเป็นต้องหนี twin flame อีกต่อไป เพราะคุณได้รวมเป็นหนึ่งกับตัวเองแล้ว